ไอ้คารีดอลล่า
นี่อะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ
มีคนเสียงอะไรมีคนเหยียบระเบิด
มีใครตาย
มีคารีมาได้ยังคะผ่านเรียบเจอหรือยัง
มานี่อย่าโซโล่บนจี
น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
เราเล่นกันเป็นทีมพวกใจเย็นอย่าเป็นคิริโตะ
ขอพี่
สวัสดีครับผมพีเจนะคะผมเดย์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ฐานะที่พี่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับพี่อยากจะสอบถามว่าเกมนี้มันต้องเล่นยังไงวะ
ไม่บอกไปลงเป็นเดี๋ยวก็รู้ใช่ไหม
พี่
คนเราเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์
ประสบการณ์กูไม่มีประสบการณ์
แค่แปดรอบนะ
พี่พี่ต้องวิ่งไปพี่ต้องวิ่งไปแล้วพี่ก็หันหน้ามาแล้วพี่ก็บอกนิ่งไว้
ไม่
ผมไม่รู้จักนะผมไม่รู้จักนะ
พี่ต้องเอาใหม่
อันนี้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ กูเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
ไอ้คารีดอลล่า
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ
มี
นั่นเสียงอะไร
มีคนเหยียบระเบิด
เนี่ยเนี่ยไอจะคุยเรื่องโน้ตบุ๊กที่ตั้งอยู่ตรงนี้ เห็นโน้ตบุ๊กที่ตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับถ้ากดอีเข้าไปอ่ะจะเห็นด้านบนซ้ายว่ามีเลขแปดอันนั้นคือเลขที่
ใครครับ
ใครใคร
ใครใคร
แล้วผมเล่าคนเดียวได้ไง
What the What the hell
เออเออสบายแล้วเออ แม่กู
เพราะฉะนั้นผมดูแมปก่อน
อ๋ออยู่ตรงนู้นวะห้าร้อยเมตร
เอ้าทุกทุกคน แบตหมด
อ้าว
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเลยเนี่ยไปมันไปไปตอนไหนอ่ะ
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
โอ้โห โตเกียวดิฟดิฟ รอดทำ เอา ถึงไหมเนี่ย เราชนเลยไม่ได้เหรอ แท่งนิดเดียว
เสามันแข็งกว่ารถอีกอะ
เออทำไมอะ
อ่ะพวกคุณมาถูกทางกันด้วยเหรอ
พี่บัก
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยเฮ้ย What the hell อ้า